我们来看语法นะคะ句子结构เนาะโครงสร้างประโยคค่ะ结构ก็คือโครงสร้าง句子แปลว่าประโยค รวมกันก็คือโครงสร้างประโยคตรงตัวเลย คราวนี้เขาบอกว่า pattern ที่อยากให้พวกเรารู้จักเนาะก็คืออันนี้เลยค่ะ主语บวก动词บวก定语ก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ ประธานบวก verb แล้วก็บวก object ก็คือประธานกริยากรรมเหมือนภาษาอังกฤษเลยเรามาดูกันค่ะอย่างตัวแรก我学习汉语我学习汉语我คือประธานถูกไหมคะ บวกกับ学习ก็คือ verb ค่ะ แล้วก็汉语ในที่นี้ก็คือตัว object เนาะเป็นกรรม เรียนอะไรอ่ะ ก็เรียนภาษาจีนไง ตรงตัวเลย ฉันเรียน ภาษาจีน ต่อมา他吃包子อันนี้แก้เป็นเสียงสั้นแล้วกันเนาะ他吃包子ฉันไม่ใช่ฉันดีทาในที่นี้เขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชาย เขาวงเล็บไว้ก็ได้ค่ะว่าเป็นผู้ชาย ชื่อแปลว่ากิน ฝึกแบ่งเราจะได้รู้เนาะชื่อแปลว่ากิน เปาจือก็คือซาลาเปาอย่างเงี้ยค่ะ กินซาลาเปา ต่อมา我去看电影院我哦不好意思我去电影院我去电影院เนาะคือแปลว่าฉันไปโรงหนังนะคะ โรงหนังหรือว่าโรงภาพยนตร์ก็ได้ ก็คือฉันไปโรงหนังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะ เป็นประโยคความเดียวเนาะ ให้พวกเราได้รู้ว่ามันภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเงี้ยก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ ก็จะมีประธาน verb แล้วก็ object เหมือนกัน